กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมณัฐพงษ์เปรมพูลสวัสดิ์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครประเวศสะพานสูงพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะปรึกษาหารือกับท่านประธานทั้งหมดประมาณสี่เรื่องด้วยกันครับท่านประธานเรื่องแรกครับเป็นเรื่องของสถานีรถไฟฟ้าครับสถานี Airport Link บ้านทับช้างครับท่านประธานครับสถานีนี้ครับเป็นสถานีที่ไม่มีระบบขนส่งสาธารณะให้บริการไม่มีรถสองแถวไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับทำให้พี่น้องประชาชนครับไม่สามารถที่จะเดินทางมายังสถานีแล้วก็เดินทางกลับบ้านได้อย่างสะดวกครับจึงขอให้ทางท่านประธานครับส่งเรื่องให้กับกรมการขนส่งทางบกครับดำเนินการออกใบอนุญาตให้มีระบบระบบขนส่งสาธารณะในพื้นที่บริเวณดังกล่าวด้วยครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่สองครับท่านประธานครับในเรื่องนี้ครับเรื่องที่สองเป็นเรื่องที่สถานที่เดียวกันก็คือที่สถานีบ้านทับช้างนะครับก็บริเวณนี้ครับเป็นบริเวณที่ถนนผุพังมากครับจึงขอให้ในส่วนนี้ครับทางกรรมการชุมชนทับช้างล่างฝั่งธนครับขอให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยครับช่วยดำเนินการมาดูแลรักษาด้วยครับต่อไปเป็นเรื่องที่สามครับท่านประธานครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่จุดกลับรถครับบริเวณถนนกาญจนาภิเษกนะครับบริเวณตรงที่เป็น ซอยนักกีฬาแหลมทองสี่สิบครับตรงข้ามกับกาญจนาภิเษกยี่สิบห้าครับในส่วนนี้ครับเป็นบริเวณที่เป็นจุดกลับรถที่มีลักษณะของความโกลาหลวุ่นวายครับลักษณะทางกายภาพไม่เหมาะสมครับแคบแล้วก็มีการต้องสวนทางกันบางครั้งในสวนกันไม่ได้นะครับจึงขอให้ทางกรมทางหลวงครับดำเนินการปรับปรุงรูปแบบของการ ทำจุดกลับรถนะครับรวมไปถึงการที่ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆครับดำเนินการในการที่จะ ควบคุมดูแลในส่วนของการจัดการจราจรด้วยครับในส่วนที่สี่ครับในเรื่องที่สี่นะครับเป็นเรื่องที่ทางกรรมการชุมชน ชุมชนอ่อนนุชสี่สิบไร่ครับได้ฝากมานะครับก็เป็นเรื่องที่ บ่อบำบัดน้ำเสียครับในพื้นที่บริเวณนี้ครับไม่ได้รับการดูแลรักษามาแล้วเป็นสี่สิบปีเป็นสิบปีครับท่านประธานในส่วนนี้ครับจึงขอให้กับทางการเคหะแห่งชาติครับได้เข้ามาดูแลรักษาด้วยครับขอบคุณครับ